ครับคลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินดีๆย่านบางเลนนะครับผม ที่ดินไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับเหมาะแก่การปลูกบ้านทำโคกหนองนา ใกล้แหล่งชุมชนด้วยนะครับใกล้วัดดอนมะกอก ใกล้มอเกษตรกำแพงแสนนะผม ติดถนนติดแหล่งน้ำนะครับเหมาะทำโคกหนองนาทำบ้านพักอยู่อาศัยก็เหมาะนะครับผม พื้นที่ในโฉนดสองไร่สามสิบสี่ตารางวานะครับ แต่มีที่ดินเกินมาด้านหลังประมาณหนึ่งไร่ครับผมรวมเป็นสามไร่กว่านะครับ เสนอขายในราคา สองจุดห้า ล้านบาทนะครับผม ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม สามารถคลิกที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับเบอร์โทรและรายละเอียดจะเด้งขึ้นมานะครับ ก็สนใจอะไรก็สอบถามเจ้าของได้เลยครับเพราะทางเราเป็นเพียงสื่อโฆษณาเท่านั้นนะครับไม่ใช่นายหน้าไม่ใช่เจ้าของนะครับผม ที่ดินดินดีน้ำดีอุดมสมบูรณ์นะครับปัจจุบันทำการเกษตรอยู่นะครับ ใกล้แหล่งน้ำติดถนนนะครับการเดินทางเข้าออกสะดวกสบายไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับผม นะครับถ้าสนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ